อิคคิวซัง เณรน้อยเจ้าปัญญา หรือเณรน้อยหัวขบถกันแน่ เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักอิคคิวหรืออิคคิวซัง เณรน้อยเจ้าปัญญาแห่งวัดอังโคคุจิ จากอนิเมะในวัยเด็ก แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ถึงชีวประวัติความเป็นมาที่แท้จริงของอิคคิวซัง โดยในบทความนี้ปักหมุดสตอรี่จะพาทุกท่านมาแหวกม่านประวัติศาสตร์ หาความจริงอีกด้านที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังฉายาเณรน้อยเจ้าปัญญากันครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังนั้นก็อย่าลืมกดติดตามแตะกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปักหมุดสตอรี่ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เข้าไปรับฟังเรื่องราวต่างๆของอิคคิวซังไปพร้อมๆกันครับ เปิดประวัติอิคคิวซัง เณรน้อยเจ้าปัญญา อิคคิวซัง เณรน้อยเจ้าปัญญา นักบวชนิกายเซน ผู้ที่มีชื่อเสียงด้านสุรานารีแต่ใฝ่ธรรมะอย่างแรงกล้า อิคคิวซัง เกิดเมื่อพ.ศ. 1937 มรณภาพเมื่อพ.ศ. 2024 ซึ่งตรงกับสมัยต้นของอยุธยา หรือพูดให้ชัดเจนเลยก็คือว่าเกิดในสมัยที่พระราเมศวรครองราชย์เป็นครั้งที่สอง เกิดก่อนพระราเมศวรสวรรคตเพียง1 ปี และก็มรณภาพในปลายรัชสมัยของพระบรมไตรโลกนาถ หลังจากอิคคิวซังมรณภาพได้1 ปี ในปีพ.ศ. 2025 พระบรมไตรโลกนาถทรงบูรณวัดพระศรีมหาธาตุที่พิษณุโลก และก็มีพิธีฉลองวัดนั้นเป็นการใหญ่ อิคคิวซังเป็นโอรสของจักรพรรดิโกโคมัตสึ พออายุได้6 ขวบ ก็ถูกมรสุมการเมืองของราชสำนักบีบบังคับให้ไปบวชเณร และก็อยู่ในศาสนจักรเรื่อยมา อิคคิวซังเป็นพระในนิกายเซนที่เคร่งครัดพระวินัยมาก และก็ได้อาจารย์ดีๆอบรมสั่งสอน บางคนว่าท่านบรรลุโสดาบันเมื่ออายุ 27 ปี และวิธีการที่ท่านบรรลุก็เป็นไปตามแบบของนิกายเซน คือวันหนึ่งท่านนั่งวิปัสสนาอยู่ที่ริมทะเลสาบบิวะ นอกกรุงเกียวโต ท่านได้ยินเสียงอีการ้องก็เลยบรรลุโสดาบัน วิธีการบรรลุของเซนมีแปลกๆอย่างนี้ครับ บางคนถูกอาจารย์เอาไม้ตะพดเคาะหัว ก็สามารถบรรลุได้เช่นกัน ว่ากันว่า ถึงแม้อิคิวซังจะเป็นพระที่อยู่ในพระวินัยอันเคร่งครัดของนิกายเซนก็ตาม แต่อิคิวซังก็เป็นพระที่แปลกกว่าพระอื่นๆคือท่านชอบจาริกแสวงบุญไปตามที่ต่างๆมากมาย และวัดที่ท่านเคยอยู่ก็มีมากมายหลายวัดเหลือเกิน ไม่เพียงแต่วัดไดโตกุจิ ที่ท่านได้เป็นเจ้าอาวาส นอกจากนี้ยังมีคนเล่าขานกันต่อมาอีกว่า ท่านอิคิวซังนั้นมีบุตรเป็นนางคณิกา ซึ่งอาจจะมีมูลความจริงอยู่ไม่น้อย เพราะท่านมีชื่อเสียงว่าชื่นชมในสุราและก็นารี ทำไมอิคิวซัง ถึงมีชื่อเสียงร่ำลือเป็นที่จดจำกันมาตั้งแต่500 ปีแล้ว จุดเด่นของอิคิวซัง อยู่ที่ว่าท่านมีพฤติกรรมที่เป็นปรปักษ์ต่อผู้มีอำนาจ ท่านมีวิญญาณขบฏ ทั้งยังมีพรสวรรค์ในการประชดประชันเสียดสีผู้อื่นที่ชอบใช้อำนาจบาตรใหญ่อีกด้วย ดังนั้นอิคิวซัง จึงเป็นวีรบุรุษของชาวบ้าน เรื่องราวของท่านกลายเป็นตำนานที่เล่าสู่กันฟังไม่รู้จบ จนกลายมาเป็นหนังโทรทัศน์มาให้เราได้ดูกันสมัยนั้น จุดเด่นอีกอันหนึ่งของอิคิวซัง นอกเหนือจากการต่อต้านผู้มีอำนาจ อย่างเช่นโชกุน ที่เราเห็นในหนังโทรทัศน์แล้ว อิคิวซัง ยังมีอิทธิพลต่อความคิด และวัฒนธรรมญี่ปุ่นไม่น้อย ดังตัวอย่าง เช่นเมื่อท่านศึกษาธรรมะจนแตกฉาน ท่านก็ออกสั่งสอนเทศนาผู้คนแถบเมืองเกียวโตและเมืองซาไก ท่านมีความคิดเห็นที่ว่าการบำเพ็ญตนตามนิกายเซนนั้น ไม่จำเป็นต้องออกบวชและละเว้นโลกี ดังเช่นที่ถือปฏิบัติกันสมัยนั้น ธรรมะควรเป็นสิ่งที่คนทั่วไปสามารถปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวัน และก็ไม่จำกัดเพศและก็วัยอีกด้วย นี่แหละที่อาจจะเป็นวิญญาณเสรีของอิคิวซัง แม้กระทั่งลายมือเขียนของท่านเองก็เป็นลายมือที่วัดอย่างมีอิสระมากกว่าการที่จะจำกัดอยู่ในกรอบของการคัดตัวบรรจง หลายคนมีความเห็นว่า อิคคิวซังน่าจะคล้ายๆกับศรีธนญชัยของไทย อันนี้เป็นปัญหาน่าคิด ว่าจะคล้ายกันเฉพาะในความเป็นหัวหมอ บุคคลเจ้าปัญญา แต่บทบาทของศรีธนญชัยจะตีความว่าต่อต้านอำนาจวิญญาณเสรี ตลอดจนบทบาททางด้านมนุษยธรรมอย่างอิคคิวซังนั้น ก็ขอทิ้งไว้ให้คิดกันต่อไปก็แล้วกันครับ เณรน้อย ที่ชะตาพลิกผันเพราะชาติกำเนิด เพียง2 ปี หลังการรวมราชสำนักเหนือและราชสำนักใต้ไว้ในควบคุมของรัฐบาลโชกุนอาชิกางะโยชิมิสึ เณรน้อยอิคคิวหรือนามเดิมว่า เซงกิกุมารุ ถือกำเนิดขึ้นแถบชานเมืองของเกียวโต เมื่อปี 1394 เชื่อกันว่าเขาเป็นลูกนอกสมรสของจักรพรรดิโกะโคมัตสึ กับสตรีสูงศักดิ์แห่งราชสำนักใต้นางหนึ่ง ซึ่งไม่มีการพิสูจน์ว่าข่าวลือนี้เป็นจริงหรือไม่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริง คือเธอถูกขับออกจากราชสำนัก ทั้งที่กำลังตั้งครรภ์ และต้องเลี้ยงดูลูกน้อยด้วยความยากลำบาก กระทั่งเขาอายุ5 ขวบ ชาติกำเนิดที่คลุมเครือและพัวพันกับรักต้องห้าม ส่งผลต่อชะตาของเด็กน้อยไปตลอดชีวิต เพราะการมีชีวิตอยู่ของเด็กชาย ได้สร้างความกังวลให้กับโยชิมิสึ ซึ่งสนับสนุนราชสำนักเหนือ เขาเกรงว่าเด็กชายผู้นี้จะถูกใช้เป็นอาวุธทางการเมืองในภายหลัง เมื่อสตรีสูงศักดิ์ผู้เป็นแม่อ่านความกังวลนี้ออก เธอจึงรีบส่งลูกชายไปบวชเป็นเณร ที่วัดนิกายเซนอังโคคุจิ ที่วัดแห่งนี้เด็กชายได้ร่ำเรียนด้านภาษาวัฒนธรรมศิลปะและบทกวีของจีน ควบคู่กับการศึกษาเชิงลึกในด้านการปฏิบัติธรรม และประวัติศาสตร์ทางพุทธศาสนา ว่ากันว่าตอนที่อิคคิวเป็นเด็กเขาได้พบกับผู้นำทางการเมือง และผู้นำทางจิตวิญญาณมากมาย และสามารถเอาชนะผู้คนเหล่านี้ ได้ด้วยคำพูดที่ชาญฉลาดเกินวัย เมื่ออายุได้13 ปี เขาย้ายไปอยู่ที่วัดเคนนินจิในเกียวโต เพื่อศึกษานิกายเซนกับนักบวชชื่อดังโบเทสึ ที่นี่เอง ที่เขาเริ่มเขียนบทกวีในรูปแบบที่แตกต่างจากรูปแบบดั้งเดิม และใช้บทกวีเป็นเครื่องมือในการวิพากษ์วิจารณ์วัดเคนนินจิอย่างเปิดเผย หลังจากที่เขาพบว่าพระในวัดได้เลื่อนตำแหน่งด้วยเหตุผลทางการเมือง มากกว่าเพราะการเข้าถึงธรรมะ นอกจากนี้ เขายังใช้บทกวีสะท้อนความผิดหวังที่คนรอบตัวละเลยการฝึกนั่งสมาธิแบบซาเซน เท่าที่กล่าวมา เห็นได้ชัดว่าอิคิวเป็นเด็กฉลาดหลักแหลม มีความสามารถในการแต่งบทกวีจีน ชนิดหาตัวจับยาก แต่ในเวลาเดียวกันเขาก็เป็นคนที่ยึดติดกับความเคร่งครัด ดังนั้นเมื่อไม่สามารถทนบรรยากาศทางการเมืองในวัดเคนนินจิได้อีกต่อไป เขาจึงได้ย้ายวัดอีกครั้งหนึ่ง ด้วยเหตุที่ย้ายวัดบ่อย จนในที่สุด อิคิวก็ไปเจออาจารย์ที่ถูกใจ ขณะอายุ 16 ปี อิคิวย้ายไปอยู่ที่วัดมิบุเดระ แต่อยู่ได้เพียงไม่นาน เมื่ออายุได้ 17 ปี เขาก็ย้ายไปอยู่ที่วัดไซคงจิ และได้ศึกษาเล่าเรียนกับปรมาจารย์เซน เคนโอโซอิ ซึ่งเป็นผู้ตั้งชื่อให้เขาว่าโซจุน ดูเหมือนว่าครั้งนี้อิคิวจะเจออาจารย์สอนนิกายรินไซเซนที่ถูกใจเขาแล้ว อาจารย์เคนโอสอนอิคิวด้วยคำสอนในแบบที่ไม่ใช่กระแสหลัก โดยให้ละทิ้งความมั่งคั่งทางวัตถุ และความสะดวกสบายทั้งหมด ซึ่งทำให้อิคิวเริ่มแตกต่างจากนักบวชคนอื่นๆมากขึ้น การเรียนการสอนของทั้งคู่เป็นไปอย่างเข้มข้น ชนิดตัวต่อตัว เพราะเคนโอมีอิคิวเป็นลูกศิษย์เพียงคนเดียว นั่นจึงทำให้อิคิวผูกพันและเคารพอาจารย์ผู้นี้เป็นอย่างมาก และเมื่อเคนโอมรณภาพ อิคิวซึ่งอายุขณะนั้น 21 ปี ทำพิธีศพให้อาจารย์พร้อมกับอดอาหารเป็นเวลา 7 วัน เขาสิ้นหวังมาก ถึงขั้นจะจบชีวิตตัวเองในทะเลสาบบีวะ โชคดีที่คนรับใช้ของแม่เตือนสติและหยุดเขาเอาไว้ได้ หลังจากนั้นอิคิวได้ย้ายไปอยู่ที่วัดเซนโคอันในเมืองคาตาตะ เขาได้กลายเป็นลูกศิษย์ของพระคาโซ ซึ่งได้ตั้งชื่อให้เขาว่าอิคิว แม้อิคิวจะสร้างปัญหาได้บางครั้ง เพราะเขามักจะดื่มสุรามากเกินไป แต่อิคิวก็บรรลุโสดาบันในขณะอายุ 26 ปี เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในค่ำคืนของปลายฤดูร้อนในปี 1420 ระหว่างที่เมฆฝนลอยต่ำเหนือทะเลสาบ อิคิวนั่งวิปัสสนาในเรือลำเล็ก เมื่อได้ยินเสียงการ้อง ทันใดนั้นเขาก็ร้องตะโกนออกมา หลังผ่านพ้นประสบการณ์หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ เขาก็กลายเป็นปรมาจารย์เซน คาโซผู้เป็นอาจารย์ทราบดังนั้น จึงอยากจะมอบใบรับรองการบรรลุโสดาบันให้กับเขา เพื่อให้เขาสามารถถ่ายทอดธรรมะให้แก่ผู้อื่นได้ แต่อิคคิวผู้เกลียดชังพิธีการปฏิเสธที่จะรับเอาไว้ บางแหล่งก็บอกว่าอิคคิวรับใบรับรองมา แต่กลับโยนเข้ากองไฟ เพราะเชื่อว่าใบรับรองไม่ใช่ของจำเป็น เมื่อคาโซล้มป่วย สาวกคนอื่นๆใช้ไม้ไผ่เพื่อตักของเสียจากร่างกายของคาโซ มีเพียงอิคิวเท่านั้นที่ใช้มือเปล่าสัมผัสของเสียของผู้เป็นอาจารย์ ก็คือในสมัยที่พระอาจารย์ของอิคิวป่วยติดเตียง ลูกศิษย์คนอื่นในวัดต่างผลัดกันใช้ไม้ไผ่มาขัดถูทำความสะอาดโถส้วมให้พระอาจารย์ แต่อิคิวกลับใช้แค่มือเปล่าขัดถูด้วยตัวเองโดยไม่กลัวตนสกปรก ซึ่งเขาจะกล่าวกับพระอาจารย์อีกว่า ตัวเองนั้นนอกรีตอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องสนใจเรื่องความสะอาดหรือวินัยอะไร ที่พระต้องรักษาหรอก จากเหตุนี้อาจกล่าวได้ว่าอิคิวนั้น ไม่ได้ให้ความสนใจในเรื่องของการรักษาภาพลักษณ์เหมือนพระคนอื่นสักเท่าไหร่ หลังจากคาโซมรณภาพ อิคิวไม่ได้รับช่วงดูแลวัดต่อจากคาโซ เขาไม่ชอบการใช้ชีวิตในวัดอีกต่อไปแล้ว และต้องการเผยแพร่ธรรมะไปยังที่ที่ผู้คนต้องการมันจริงๆไม่ใช่แค่คนรวยหรือสุภาพชนเท่านั้น ว่ากันว่าเขาออกสอนธรรมะในที่ที่นักบวชคนอื่นๆไม่ไป อย่างเช่นร้านเหล้า และสถานบริการทางเพศอีกด้วย Crazy Co ถึงจุดหนึ่งอิคิวก็ได้รับฉายา ว่า Crazy Co เพราะเขาชอบเดินทางจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง ไม่ต่างจากก้อนเมฆ เขาดอนแรมไปยังสถานที่ต่างๆทั่วทั้งโตเกียวและโอซาก้า ผูกมิตรกับคนทุกสาขาอาชีพ โดยไม่เลือกปฏิบัติ ตรงข้ามกับปรมาจารย์นิกายเซนคนอื่นๆที่มักใช้เวลาอยู่กับเหล่าขุนนาง และพาตัวออกห่างสมาชิกระดับล่างสุดของสังคม กล่าวกันว่าอิคิวเป็นศัตรูตัวฉกาจของความน่าซื่อใจคด และการที่เขาแต่งบทกวีบรรยายความเสื่อมทรามของนักบวชนั้น เป็นการทำเพื่อประโยชน์ของฆราวาส โดยเหตุนี้อิคิวจึงกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดสาวกจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นกวีหรือศิลปิน เขายังมีคนรักหลายต่อหลายคน หนึ่งในนั้นคือนักร้องตาบอด ชื่อเลดี้โมริ ที่เขาเขียนบทกวีรักมากมายมอบให้กับเธอ อิคิวไม่ได้ให้ความสำคัญกับการถือพรหมจรรย์ เขายังไว้ผมยาวไว้หนวด เพราะเชื่อว่าเซนไม่ควรถูกแยกออกจากความหลงไหลความรักและความสุขในชีวิต เขายังได้สอนสาวกด้วยว่า ความต้องการทางเพศเป็นความต้องการตามธรรมชาติ เช่นเดียวกับความต้องการน้ำและการปฏิเสธความต้องการทางเพศเป็นการละเมิดต่อวัตถุประสงค์ของเซน ซึ่งคือการช่วยให้บุคคล ค้นพบธรรมชาติที่แท้จริงของตน สถานที่แห่งหนึ่งที่อิคคิวเดินทางเยือนหลายต่อหลายครั้ง คือเมืองซาไก หรือเมืองท่าในจังหวัดโอซาก้าในปัจจุบัน ในเวลานั้นภัยธรรมชาติและสงคราม ทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่ในประเทศญี่ปุ่น ตกอยู่ในความสับสนวุ่นวาย เว้นแต่เมืองซาไกที่เจริญรุ่งเรือง ในฐานะศูนย์กลางการค้าภายในประเทศและต่างประเทศ เต็มไปด้วยชนชั้นพ่อค้า ที่เติบโตพุ่งพรวด และอิทธิพลจากนานาชาติ จึงทำให้ที่นี่เป็นเมืองแห่งความคิดที่ก้าวหน้าและความมั่งคั่งในเมืองซาไก อิคคิวดึงดูดสายตาของผู้คน ด้วยการแต่งกายเป็นนักบวช เดินเตร่ไปตามถนนที่พลุกพล่านของเมือง ในขณะที่มือถือดาบสีแดงยาว นับเป็นภาพแปลกประหลาดที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง เมื่อมีคนถามว่าการแสดงออกของเขามีความหมายอย่างไร เขาตอบว่า นี่คือดาบไม้ ที่ไม่สามารถตัดอะไรได้ นักบวชที่แสดงอิทธิฤทธิ์ในโลกนี้เปรียบเสมือนดาบไม้ที่เราถืออยู่ อุปโลกขึ้นจนดูดี แต่ไม่มีประโยชน์อันใดเลยในยามวิกฤต อิคคิวไม่เพียงแต่วิพากษ์วิจารณ์นักบวชด้วยกันเองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงชาวเมืองอีกด้วย ซึ่งที่เขาต้องการสื่อจากการทำตัวเป็นจุดสนใจก็คือพฤติกรรมของผู้คน ก็ไม่สมเหตุสมผลไปกว่าพฤติกรรมของเขานักหรอก ด้วยแนวทางที่แปลกประหลาดทว่าลึกซึ้ง จึงทำให้ชาวเมืองซาไก และชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีน พร้อมใจกันยกย่องและประวารณาตัวเป็นสาวกของอิคคิว แม้จะดูหมิ่นตำแหน่งและใบรับรองการบรรลุ แต่เมื่ออายุได้ 47 ปี อิคคิวก็ยอมรับช่วงต่อเป็นเจ้าอาวาสวัดย่อยของวัดไดโทคุจิ แต่หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ออกจากตำแหน่งโดยกล่าวว่า งานของนักบวชผู้มีเกียรติไม่เข้ากับเขา ซึ่งมีการตีความว่า นี่เป็นการแสดงท่าทีต่อต้านสถาบันศาสนาของประเทศ อย่างไรก็ตาม ในช่วงบั้นปลายชีวิตอิคคิวกลับมาที่วัดไดโทคุจิอีกครั้ง หลังจากที่วัดส่วนใหญ่กลายเป็นซากปรักหักพัง อันเป็นผลพวงจากสงครามโอนิน ในช่วงทศวรรษ 1460 เมื่ออายุได้ 85 ปี อิคคิวยอมรับตำแหน่งเจ้าอาวาสเพื่อช่วยฟื้นฟูวัดไดโทคุจิ เขาสามารถขอความช่วยเหลือจากพ่อค้าชาวซาไกผู้มั่งคั่งได้เป็นอย่างมาก แม้แต่ในโครงการที่ต้องใช้เงินก้อนโต เหตุการณ์นี้ทำให้เขาถูกมอง ว่าเป็นผู้สนับสนุนสถาบันที่ครั้งหนึ่งเขาเคยต่อต้าน แม้อิคคิวจะไม่ยึดติดกับเกียรติยศทางโลก แต่เขาก็ได้กลายเป็นศูนย์กลางของสาวกจำนวนมาก ถึงกระนั้นเขาก็ไม่ยอมมอบใบรับรองเผยแพร่คำสอนแก่ลูกศิษย์คนใดคนหนึ่ง เพราะกังวลว่าถ้าเขามีทายาทธรรม สิ่งที่เขาสร้างมาจะเสื่อมทรามทันทีหลังจากที่เขาจากไป จากการเปิดช่องให้เกิดการทุจริต กระทั่งปี 1478 ได้เกิดวิกฤตภายในหมู่สาวกของอิคคิว ที่พยายามกระตุ้นให้อิคคิวเลือกทายาทธรรม เพื่อให้การถ่ายทอดคำสอนไม่ขาดช่วง เมื่อแรงกดดันเพิ่มมากขึ้น ในที่สุดเขาจึงเอ่ยชื่อโมทัสซึรินโจโต แต่สุดท้ายก็เป็นเขาเองที่คัดค้านชื่อลูกศิษย์คนนี้ โดยตำหนิอย่างฉุนเฉียวว่าโจโตนั้นเป็นคนโง่ หลังอิคคิวมรณภาพด้วยอาการป่วยเฉียบพลันในปี 1481 ขณะอายุ 87 ปี ตั้งแต่นั้นมาเหล่าสาวกจะรวมตัวกันที่สุสานของเขาในเมืองเคียวทานาเบะปีละครั้ง เพื่อหารือและร่วมกันตัดสินใจในประเด็นที่สำคัญต่อนิกาย ด้วยเหตุนี้ธรรมะของอิคคิวจึงดำรงอยู่จนถึงทุกวันนี้ ครับ และนี่คือเรื่องราวของอิคคิวซังที่ใช้ชีวิตในทางธรรมอย่างสุดโต่ง ซึ่งขัดแย้งกับภาพจำในการ์ตูนราวกับคนละคน แต่ไม่ว่าจะเป็นตัวตนใด เขาก็ยังถูกจดจำและกล่าวขานจนถึงทุกวันนี้ครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากวิกิพีเดียและ Post Today ครับ